สวีดัสสวัสดีกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThreeManShit Channel กับเกม Bleach เทพมรณะชีวิตโคตรเกลือนะครับ ถามว่าทำไมชีวิตแม่งโคตรเกลือนะ ก็คือเนี่ยไอกิจกรรมกาชาปองเนี่ย ผมเปิดไปนะหกสิบครั้งเนี่ย ไม่ได้อะไรเลย โคตรจะเหี้ยม โคตรจะเหี้ยมนี่คือหมายถึงว่าของแม่งโคตรจะเหี้ยมโหดเลยนะที่ให้ผมมาเนี่ย เหี้ยมจริงๆนะกิจกรรมนี้นะแต่วันนี้เราจะไม่มาพูดถึงเรื่องนี้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะพามาดูเรื่องเก่าเล่าใหม่กันดีกว่าสำหรับหอคอยชั้น สี่ร้อยห้าสิบ นะ นี่ ผมคือคนที่ผ่านล่าสุดแล้วก็พลังน้อยที่สุดนะเนี่ยใครที่พลังน้อยๆเขาจะเรียงอันดับตามนี้นะครับ เป็นหนึ่ง สอง สามนะ ผมผ่านที่พลังสองล้านถ้วนนะครับ แต่ถ้าด่านถ้าด่านไหนแบบพลังใครน้อยสุดเงี้ยมันก็จะบันทึกสถิติไว้ เห็นไหมแต่คือผมไม่ได้เก่งกว่าเขาในตอนนั้นหรืออะไรนะครับ เพราะว่าผมมาผ่านช่วงที่ผมมีอุนแล้ว มันก็เลยทำให้พลังน้อยและผ่านไหวนะครับ คือตัวมันโอเคกว่าแล้วไง แต่เดี๋ยวผมพามาดูทีมดีกว่านะ ทีมที่ผมจัดลงนะครับ เป็นทีมเอ่อผมลงทั้งหมดสองรอบนะ รอบแรกเนี่ยผมจัดเป็นเซตนี้นะ เซตไอเซนนะ แล้วมันไม่ผ่าน อ่าผมก็เลยเปลี่ยนจากไอเซนมาเป็นปู่ยามะ แล้วมันก็ผ่าน เพราะว่าด่านเนี้ยสำหรับด่านนี้นะครับ ผมว่ามันสำคัญที่ฝั่งตรงข้ามเราทำให้มันได้ใช้ ulti น้อยที่สุด มันจะดีกับตัวเรานะครับ เพราะว่ามันแรงมาก คือยังไงเราปิดมันนะมันเราปิดมันใน turn สอง turn แรกมันไม่ได้อยู่แล้ว มันอึดมากนะครับ ด่านนี้ เราก็เลยเออเอามาลดโกรธเอามาอะไรเพื่อไม่ให้เราโดนหนักดีกว่า เกมยื้อครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ตัวที่ผมใช้นี่ก็จะมีงีนแตงโมนะสี่ดาวนี่เลย แดงกรอบหนึ่งอันนี้ก็กรอบธรรมดายังไม่มีหนึ่งขีดอะไรเลยนะ โซก็เป็นโซห้าดาว คิห้าดาวตรงสายกับอ่าซันเงสึสี่ดาวตรงสายเหมือนกัน แล้วก็อิจิโกะไว้นะครับ โซคิห้าดาว แต่อันนี้ไม่ตรงสายนะครับ เป็นของสายแท้งนะ ผมไม่มีของดาบ แล้วก็อิจิโกะสีส้มห้าดาว อันนี้ก็ตรงสาย แล้วก็เนลเลียนนะครับ โซคิกับโซอิชิดะห้าดาว ตรงสายทั้งคู่นะ แล้วก็ป้าอุโนฮานะผมใส่เป็นโซสะท้อนนะครับ สะท้อนให้เกิดแถวหน้านะครับ แล้วก็โซแห่งการรักษานะครับ เอาไว้ฮิวเพื่อนๆนะ แล้วก็ปู่ยามะเนี่ยใส่เป็นโซทองหักนะครับ เป็นโซ basic ของปู่อยู่แล้วนะ แล้วก็ช่องที่สามเนี่ยใส่เป็นฮานาทาโร่นะครับ มาลด fury นะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับสำหรับคุณคิโอร่าเนี่ยผมใส่เป็นโซบล็อกโซกล้าหาญนะเอามาเพิ่มอัตราบล็อก แต่ช่องที่สามเนี่ยผมไม่ได้ใส่เอ่อ จินตะให้มันนะเพราะว่าจินตะมันมันมันรีได้สายดาบมันผมเลยใส่ให้เซน ผมเลยใส่เป็นอุคิทาเกะไปก่อน ใช้ได้เหมือนกันนะครับ อ่าโอเคเราก็ดูตัวไปประมาณนี้นะครับโตกับตัวละครเนาะ เรามาดูนะครับว่าผมผ่านได้ยังไงใช้ดวงไหมก็ใช้ดวงประมาณหนึ่งแล้วกัน อ่ะมาดูกันเลย ถามว่าทำไมผมถึงใช้ไอเซนแล้วมันไม่ผ่านนะเพราะว่าไอเซนมันก็อึดนะเพราะว่าผมเล่นเป็นสายอึดนะ แต่มันก็ยืนไม่ไหวอยู่ดีมันมันแรงจัดเลยนะด่านนี้แล้วมันก็ ตีเขาไม่ค่อยเข้าด้วยเพราะว่าผมปั้นเป็นสายอึด ผมก็เลยคิดว่าเอาปู่มาใช้ดีกว่านะ ปู่กับงินเอามาคอยลดโกรธลด fury เข้าไป อ่ะเนลกระแทกมาก็ดูดิเลือดแทบไม่ลดเลยนะครับนี่ขนาดเนลเนี่ยคือตัวที่แรงที่สุดใน ไอ ดี ผมแล้วนะ เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นนะครับว่า turn แรกเนี่ยผมผมพยายามตีตัวที่ มันมึนอยู่เพราะอะไรเหรอเพราะว่าผมจะไม่ตีตัวอื่นให้มันได้โกรธนะเพราะว่าผมตีมันไม่ตายอยู่แล้วไงใน turn แรกเนี่ยมันอึดมาก ผมเลยไปตีตัวที่มันมึนเนี่ยแล้วฝั่งนั้นเขาก็จะไม่ได้ใช้โกรธเลยนะเนี่ยใน turn แรกตีธรรมดาอย่างเดียว ดูขนาดตีธรรมดาปู่ผมยังหายทีเดียว แล้ว turn สองเราห้ามเราห้ามอะไรเขาไม่ได้แล้วในเรื่อง ulti นะครับเพราะว่า ตัวเราไม่มีตัวลดโกรธแล้วเรา fury ไม่พอนะแล้วก็ย้ำย้ำตัวเดิมไป ย้ำให้มันตายเป็นตัวตัวไป ดูเดี๋ยวมันอึดมากนะสองสอง turn ผมเอาไม่ลงนะครับ
その鼻水君の
โอ้โห พี่จะแรงไปไหนครับเนี่ย ทั้งแรงทั้งอึดทั้งตีหมู่นะครับด่านนี้ บางคนก็จะเป็นปัญหาบางคนยังติดอยู่ผมก็เอามาให้ดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อจะจัดตีเอ่อจัดทีมตามผม เข้าสู่ turn ที่สามนะครับอิจิโกะไว้ผมปาดไป ยังไม่ยังไม่ตายนะมีแค่ตัวที่ติดเผาไหม้กับติดเลือดไหลตายไปตัวเดียว แล้วเนว ulti ไปดอกนี้นะครับหายไปสองตัว กว่าจะหายได้ใน turn สามนะ ดูตีธรรมดาคือตีแทบไม่เข้าเลยนะ แล้วพี่แกสวนกลับมาแต่ทีหน้าแทบหงาย โอ้โห ขี้ตามแต่ห้า มาสองสอง โอเค ยังไม่ตายนะครับ นี่ผมถือว่าผมดวงดีนะที่อิจิโกะผมมันได้ skill ตอนจบนะเพราะถ้าเกิดตีธรรมดามันอาจจะไม่ตาย แล้วถ้าเกิดผมโดนอิคาคุร่างบังไคสวนมาดอกเมื่อกี้นี่ผมน่าจะแบบ ไม่รอด คุยกันร่างมะม่วงแน่นอน เดี๋ยวมาดู damage กันดีกว่านะครับ damage หลักเลยที่ได้มาจากตาเมื่อกี้นี่ก็คืออิจิโกะไว้นะครับ แล้วก็เนลเนลกับอิจิโกะไว้นะที่เป็นตัว damage หลัก งินกับปูดมีหน้าที่ลดโกรธอย่างเดียว ส่วนป้ากับ เอ่อ คุณคิโอล่าเนี่ยคือเอามายืนแทงยืนอึดอย่างเดียว ก็รับรับส้นตีนไปประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กับ ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ถือว่าทำหน้าที่ได้ดีแล้ว โอเค ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ ชั้น สี่ร้อยห้าสิบ นะครับ ส่วนชั้น สี่ร้อยสามสิบ เนี่ย บางคนก็ผมเห็นในกลุ่มเนี่ยมีคนติดเยอะนะครับ แต่ว่าผมอ่ะ ผมผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วไง แล้วผมมันก็ไม่ติดอันดับ ผมผ่านมาตั้งแต่ตอนยังไม่มีอุ่นนะครับ มันก็เลยพลังค่อนข้างเยอะ เนี่ย เขาผ่านกันตั้งแต่ล้านห้า ผมผ่านกันตอนมาล้านเจ็ดมั้ง เออล้านเจ็ดก็น่าจะติดดิแสดงว่าผมผมผ่านมามาตอนล้านแปดกว่า ก็เลยไม่ติดอันดับกับเขานะครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็ ใครอยากให้ผมทำอะไรให้ดูเนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ก็ยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ สวัสดีครับ
Hey Ross, sauce it up. Pull up in a ride, yeah, I painted with some decals. I ain't never stop, can't be trusting any females. Gotta show.